สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องพระนุนะคะ เราจะมาหาดูเห็ดนะคะ FC หน่อไม้ออกอีกแล้ว หน่อนี้ก็จะได้เอาออกอยู่นะคะ มาเลาะเห็ดดูเห็ดขมพี่น้อง ตอนนี้เห็ดขมกำลังออกนะคะ นี่ก็หน่อหนึ่ง หน่อนี้ก็จะได้เอาออกนะคะ FC เราจะไว้แต่ฝั่งนู้นเนาะ ฝั่งนี้มันอยู่ใกล้สังกะสีบ้านนะคะ เราก็จะไม่ให้มันยาวนะคะ ลุงเสือออกไปนายังไม่มาเลย เปิดมะละกอลุงเสือเป็นหมากแล้วพี่น้อง ต้นเตี้ยนะคะ FC เป็นหมากแล้ว ภาษาก็ว่าแต่สิหาปุ๋ยมาใส่ก็บ่ได้นั่นเลย บ่ทันได้มีเงินซื้อปุ๋ยเลย ตอนนี้ก็ลุงเสือก็ไถนานะคะ ไถก็อีกประมาณ 2-3 วันนะคะ ก็เสร็จนะ เสร็จก็จะมาไถตรงนี่แหละข้างบ้านนะคะ ลุงเสือว่าสิดำเอาสองไฮ่นะคะ เหลือนั่นก็ไว้ให้บ่าวมืดนะคะ จักมาหว่านยามใดดอกบ่าวมืดก็ได้ ป่านนี้ยังบ่ทันได้มาใกล้อยู่ เลาะหาเห็ดหาเห็ด เมื่อวานก็ได้สองสามดอกนะคะ อยู่นี้ บ่ทันได้ออกนะคะ โอ้ นี่เห็นแล้วดอกหนึ่ง โผล่โวอยู่ โอ้ย มันเพิ่งจะเริ่มออกนะคะ FC นี่ค่ะ นี่ ดอกมันยังไม่ใหญ่ เอาอยู่บ่ เดี๋ยวเลาะดูก่อนเนาะ นี่ค่ะ มันเพิ่งเริ่มออกนะ FC เริ่มออกแล้ว เริ่มออกแล้ว อู้ นี่ หลายดอกเลยนะคะ มันเพิ่งจะออก ดอกน้อยเราก็ไม่เอานะคะ เพราะว่ามันอยู่ข้างบ้าน อยู่ใกล้บ้านนะคะ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาเก็บนะคะ มันเริ่มออกแล้ว เมื่อวานก็เห็นไว้อยู่ เมื่อวานก็ยังเป็นดอกน้อยๆนะคะ แล้วภาษาก็มาดูเนาะ ย่านไก่กินนะคะ FC โอ้ ก็ยังคือเก่าเนาะ ดอกมันยังไม่โตนะคะ นี่ ดอกเล็กๆนะคะ นี่ เราก็เอาไว้ก่อน ให้มันดอกโตเราค่อยมาเอานะคะ นี่ หลายดอกอยู่เด้ โอ้ย ดอกนี่ผัดหลุดซ้ำ ไก่เขี่ยละ มันเริ่มออก เพิ่งจะเริ่มออก โอ้ หลายอยู่ หลายอยู่ เดี๋ยววันหลังเราค่อยมาเก็บนะคะ ปิดไว้ก่อน เดี๋ยวไก่จะเขี่ย ปิดไว้ นี่ปิจินะคะ นี่ค่ะ นี่ ดอกน้อยๆนะกำลังขึ้นเต็มเลยนะคะนี่ เดี๋ยวภาษาปิดไว้ ไก่มันจะเขี่ย เดี๋ยวค่อยมาเก็บเนาะดอกมันยังไม่โตนะคะ ไว้ให้ดอกโตกว่านี้ พรุ่งนี้นะคะ พรุ่งนี้เราค่อยมาเก็บ มันจะได้ดอกโตหน่อย นี่ดอกมันยังเล็กๆออกอยู่แต่แถวนู้นนะ FC แถวนี้นี่ดิ เห็ดออกแล้ว นี่ แถวนี้นะคะ กำลังออกกำลังออก โอ้มันออกทีหลังเนาะ รอบแรกไม่มีสักดอกเลยนะคะมันเพิ่งจะเริ่มออก เราก็มาดูไว้นะคะ พรุ่งนี้ ค่อยมาเก็บ นี่ แถวนี้ก็นี่หนึ่งดอก ไว้ให้ดอกใหญ่ก็จะได้อยู่เป็นแกงพอละพี่น้อง หลายเติบอยู่นะคะ เห็ดกำลังออก ไปหาเลาะโคกใดเนาะ มันเธอได้คำว่าเก็บเห็ดนะคะ ไม่กินนะคะ FC ภาษากินไม่เป็นนะคะแต่ว่าชอบเก็บนะคะ นี่ โอ้ ดอกนี้เอาได้แล้วบ่นี่ อุ้ยดอกเบลอเลย อันนี้เอาเลยเนาะ นี่ค่ะ มันอันนั้นแล้ว ดอกมันใหญ่แล้ว นี่ค่ะ พอวอแพเว่เนาะกำลังออก มันออกทั่วเลยเนาะรอบนี้เนาะแต่ไม่เยอะเท่าไหร่นะคะ ออกทั่วป่าอยู่ โอ้ยบ่ได้เสือแขนยาวพี่น้องเอ้ยยุง ออกหลายแล้วนะรอบนี้นะคะ เริ่มออกเยอะแล้ว พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ค่อยเก็บ วันนี้ดอกมันยังเล็กอยู่ เดี๋ยวไปดูลุงเสือเลาะป่า ว่าสิได้บ่ นี่ค่ะเราก็ดูไว้นะ FC นี่ อยู่นี่ก็สองดอกนะคะ ปิดไว้ก่อน ปิดไว้เดี๋ยวไก่ เพราะว่าไก่ เยอะนะคะเดี๋ยวมันจะเขี่ย นี่ค่ะ พอโวเพเว ดอกนี้เอาเลย สะออนดอกใหญ่ดอกมุกนะคะ FC ดอกหนามากๆเลยนะคะ เดี๋ยวจะลงไปดูฝั่งสวนยางนะคะ ว่ามันออกหรือยังนะ เดี๋ยวดูลุงเสือออกไปนาสิได้บ่ ลุงเสือออกไปนาแล้วก็สิไปหาเห็ดอยู่ นี่ค่ะพี่น้อง พอวอแพะแวอู้ แถวนี้เต็มเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยมาหา ทั้งเห็ดขมทั้งเห็ดปวกนะ FC แถวนี้นะ อีกหน่อยเห็ดปลวกก็ออกนะคะ ฝั่งสวนยางนะคะ เริ่มที่จะออกคือกัน เห็นดอกเดียว เดี๋ยวเราก็จะปิดไว้ก่อนนะคะ ปิดไว้ก่อน เรามาเลาะดูก่อน โอ้ย สะออนยอดตำลึงพี่น้องเอ้ย ผู้ใดอยากกับภาษาผู้ใด โอ้ย มีแต่ยอดสวยๆผู้ใด ขาวจูนพูน ไม่ได้ตำแจ่วเนาะ ถ้าตำแจ่วก็จะเก็บไปลวกอยู่ผู้ใด โอ้ย กำลังขึ้นขาวอกโลกเลย โอ้ ยุงกันหลายพี่น้อง ไปไป ยุงกัด ยุงกัด มะละกอลุงเสือเป็นลูกแล้วนี่ ลุงเสือมาปลูกไว้อีกนะคะ โอ้ ยุง ลุงเสือปลูกไว้หลายต้นอยู่ นี่ใบเตย เดี๋ยวเก็บไปใส่น้ำร้อนก่อน มันน่าจะติดแล้วล่ะ ติดแล้ว FC นี่กำลังแตกนะคะ นี่กำลังแตก เดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเยอะแหละบาดทีนี้ ถ้ามันได้ขึ้นก็กินบ่หวาดบ่ไหวละบาดทีนี้ ลุงเสือเอาข้าวมาหว่านให้ไก่ ยังเหลือมาอยู่ อันนี้ไม่ใช่กระสอบข้าวบ่ เครื่องตัดหญ้า เมื่อวานภาษาก็ไปเลาะเนาะ แถวคลองนี่ยังไม่เห็นออกเลย แถวนี้ก็ไม่เห็นนะ เพิ่งจะเห็นวันนี้ออกเต็มเลยนะคะ มะม่วงสามฤดูนะคะ โอ้ ลูกโตอยู่ ภาษาไม่ได้เอาไปกินดูเนาะ ไม่รู้ว่ามันเปรี้ยวหรือมันมันนะคะ มะม่วงสามฤดู อันนี้ฟ้าลั่นนะคะ ฟ้าลั่นหรือเขียวเสวยบุญต้นนี้นะคะ น่าจะฟ้าลั่นเนาะ เขียวเสวยภาษาปลูกข้างกอไผ่ มันตายแล้ว บ่เหลือ โซสงสัยลุงเสือไปเลาะหาเห็ดพร้อม ทั้งหาปลาทั้งหาเห็ดนะ โอ้ เข้าป่าแป๊บเดียวพี่น้องเอ้ย เกาบ่ได้เซาบาดนี้ ปาดยุง คือผลึกแท้ ดอกเห็ดนะคะ FC ไว้ให้มันโตก่อนนะคะ อันนี้เก็บมาเมื่อวาน ลุงเสือเก็บเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวรอดูของลุงเสือนะคะ ค่อยต้มทีเดียวนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องพระนุด้วยนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ